ตัวอวย Impact วันนี้เราอยู่กับตัวละครธาตุลมสี่ดาว ที่ใช้หนังสือเวทเป็นอาวุธอย่างเฮโซ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กด sub และยังไม่กด sub ให้เราสักทีนะฮะ ถ้าใครดูมาหลายคลิปและถูกใจเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะฮะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเอง แล้วก็สวัสดีฮะ เรา MawMeow ch เอง เฮโซนั้นก็เป็นตัวละครสี่ดาวที่เป็นตัวละครกึ่ง sup กึ่ง damage นะฮะ ที่จะใช้เป็นตัวยืน field บนสนามเป็นหลัก เฮโซนั้นโดดเด่นในเรื่องการโจมตีปกติและ skill ธาตุ อีกทั้งตัวเฮโซเองนั้นก็เป็นตัวหนังสือเวท จึงทำให้ทุกการโจมตีของเฮโซนั้นเป็นธาตุลม ที่จะสามารถกระจายธาตุได้ด้วยนั่นเอง และในเรื่องของการ support นะฮะ เฮโซยังสามารถแจกชำนาญธาตุให้เพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย เฮโซนั้นปกติแล้วจะเล่นอยู่สองสายนั่นก็คือ หนึ่ง สาย DPS ลม สายนี้นั้นจะเน้นไปที่ damage ธาตุลมของเฮโซจากการโจมตีปกติและ skill ธาตุเป็นหลัก และสายที่สองนะฮะก็จะเป็นสายกระจาย สายนี้นั้นเฮโซจะใช้คู่กับตัวทำ damage นอกสนามต่างๆ และจะให้เฮโซนั้นเป็นตัว driver สายกระจายนั้นจะเป็นสายที่ดีที่สุดสำหรับเฮโซนะฮะ เพราะสายนี้เนี่ยจะดึงประสิทธิภาพของเฮโซออกมาได้ดีที่สุดนั่นเอง เรามาดูการปั้นของทั้งสองสายกันดีกว่านะฮะ มาเริ่มที่สาย DPS ลมกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ สายนี้นั้นเราจะเน้นไปในเรื่องของ damage เป็นหลัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเน้นไปที่ค่าโบนัสความเสียหายลม อัตราคิ ความแรงคิ และพลังโจมตี มาเริ่มที่อาวุธกันก่อนดีกว่านะฮะ อาวุธห้าดาว อาวุธห้าดาวที่ดีที่สุดเลยนั่นก็คืออาวุธอย่างทาเรทูล่า อาวุธนี้ก็เป็นอาวุธประจำตัวของสการามุสนะฮะ ก็สามารถใส่ให้เฮโซได้เหมือนกันนะฮะ หรือถ้าใครไม่มีนะฮะ สามารถใส่เป็นคากุระก็ได้เช่นกันนะฮะ คากุระนี่เอาจริงๆแล้วน่าจะเหมาะกับเฮโซมากกว่าทาเรทูล่าด้วยนะฮะ แล้วก็อาวุธสุดท้ายนะฮะ ก็จะเป็นทางฝั่งของ Lost Player นั่นเองนะฮะ จะได้ทั้ง crit rate และโบนัสธาตุด้วยนั่นเอง ทีนี้เรามาดูสี่ดาวกันบ้างนะฮะ อาวุธสี่ดาวสำหรับสาย damage ก็พลาดไม่ได้เลยนะฮะสำหรับอาวุธ Battle Pass อย่าง Solar Pole Solar Pole เนี่ยก็เหมาะมากๆเช่นกันนะฮะ เพราะได้ในเรื่องของ crit rate และโบนัสการโจมตีด้วยนั่นเอง หรือถ้าใครไม่มีนะฮะสามารถใส่เป็น The Visit ก็ได้เช่นกันนะฮะ เพราะนอกจาก crit damage แล้วเนี่ยยังมีโอกาสสุ่ม buff ได้ด้วยนะฮะ เพราะ buff สองใน สาม ของ The Visit เนี่ยเป็น buff ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับสายนี้มากๆเช่นกัน ทีนี้เรามาดูที่อาวุธ craft กันบ้างนะฮะสำหรับอาวุธ craft เนี่ยจะไม่มีเหมาะกับสายนี้ตรงๆนะฮะ แต่สามารถใส่เป็นแมปป้าแทนก็ได้เช่นกันนะฮะ ได้อาวุธกันไปแล้วนะฮะ ทีนี้มาดูที่ Artifact กันบ้างนะฮะ Artifact สำหรับสายนี้นะฮะ เซตที่แนะนำเลยเป็นเซตผสมนะฮะ เราจะใส่เป็น สอง ลมและสอง Desert นั่นเอง ทั้ง สอง อันเนี่ยเราจะได้โบนัสความเสียหายลมรวมกันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะฮะ แต่ถ้าใครเน้นในเรื่องการโจมตีปกติเป็นหลักนะฮะ เราก็สามารถใส่ครบเซตอย่าง สี่ Desert หรือ สี่ ชิเมนาวะก็ได้เช่นกันนะฮะ ทีนี้เรามาดูออฟหลักกันบ้าง ออฟหลักนะฮะ หมวกเราจะใส่เป็น crit rate และ crit damage ถ้วยเราจะใส่เป็นโบนัสความเสียหายลม และนาฬิกาเราจะใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นั่นเอง สำหรับสาย DPS ก็จะประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูสายกระจายกันบ้าง สายกระจายนั้นก็เป็นสายที่เน้นในเรื่องการทำกระจายเป็นหลักนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ใส่ full ชำนาญธาตุถึงจะดีที่สุดนะฮะ มาดูที่อาวุธกันก่อนดีกว่านะฮะสำหรับอาวุธ ห้า ดาวนะฮะ อาวุธอันเดียวที่สามารถใส่ได้เลยนั่นก็คืออาวุธประจำตัวของนาฮิดะนั่นเองนะฮะ ก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะฮะ และทีนี้เรามาดูสี่ดาวกันบ้างนะฮะสำหรับอาวุธสี่ดาวนะฮะค่อนข้างที่จะแนะนำมากกว่านะฮะเพราะว่าเหมาะกับ Heizou มากกว่าอาวุธ ห้า ดาวนะฮะนั่นก็คืออาวุธอย่าง Sacrificial นั่นเอง Sacrificial เนี่ยนอกจากที่ได้ชำนาญธาตุที่สูงแล้วเนี่ยเรายังสามารถ reset skill ธาตุของ Heizou ได้อีกด้วยนะฮะถือว่าเป็นอาวุธที่เหมาะมากๆเลยเช่นกันนะฮะและสำหรับสายฟรีนะฮะอาวุธ craft ที่แนะนำเลยนั่นก็คืออาวุธอย่าง Mappa Made อาวุธนี้ก็ดีไม่แพ้กันนะฮะสามารถเอามาใส่ได้เช่นกัน และทีนี้เรามาดู Artifact กันบ้างนะฮะสำหรับ Artifact ที่ดีที่สุดนะฮะนั่นก็คือเซตสี่ลม เซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ดีที่สุดสำหรับสายนี้เลยนะฮะและเราก็แนะนำมากๆเช่นกัน หรือถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใส่เป็นสองชำนาญธาตุทั้งหลายไปก่อนก็ได้เช่นกันนะฮะและสำหรับออฟหลักนะฮะออฟหลักก็ไม่ยากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมวกถ้วยนาฬิกาเราก็ใส่เป็น full ชำนาญธาตุได้เลยนะฮะอาวุธและ artifact สำหรับสายกระจายก็จะประมาณนี้นะฮะทีนี้เรามาดูทีมกันบ้างสำหรับทีม Heizou DPS นะฮะมันก็ไม่ยากเลยนะฮะเราสามารถใส่ สาม ตัว buff อะไรมาก็ได้นะฮะตัวที่แนะนำก็จะมีตัวอย่างฟาลูซานเบนเนตซาระโมนาจินซีซีทั้งหมดนี้นะฮะเราสามารถใส่ตัวอะไรมาก็ได้เลยนะฮะสามตัว และทีนี้เรามาดูทีมสายกระจายกันบ้างสำหรับสายกระจายนั้นค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆเลยนะฮะเพราะว่าสามารถใส่ได้หลายทีมที่เป็นตัว off-field ได้เกือบทุกตัวเลย ยกตัวอย่างทีมที่น่าเล่นก็จะมีทีมอย่างทีมชาตินะฮะทีมชาติเนี่ยเราก็ใส่ตัวละครอย่างเซียงหลิงเบนเนตซิงชิวนั่นเองนะฮะหรือจะเป็นทีมอย่างทีมชาติไฟฟ้าก็จะใส่เป็นตัวละครไฟฟ้าอย่างฟิสเบโดลิซ่าชินบุและไลเดน และตัวแปะน้ำนะฮะเราก็จะใส่เป็นซิงชิว เย่หลาน และบาบาร่านะฮะ และตัวสุดท้ายนะฮะเราสามารถใส่ตัวไฟฟ้าหรือตัวน้ำอีกตัวได้ตามสะดวกเลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูที่การเล่นกันบ้างนะฮะ เทคนิคของ Heizou นะฮะ Heizou เนี่ยเป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องการโจมตีปกติและ skill ธาตุเป็นหลัก ซึ่งไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ สามารถใช้อะไรก่อนหลังก็ได้เช่นกันนะฮะ แต่เทคนิคในการใช้งานที่เร็วที่สุดเลยคือการโจมตีปกติเพื่อกระจายธาตุก่อนที่จะกด skill ธาตุนะฮะ เพราะ skill ติดตัวของ Heizou นั้น เมื่อ Heizou ทำปฏิกิริยาการกระจายธาตุ Heizou จะได้ stack การชาร์จของ skill ธาตุทำให้สามารถชาร์จ skill ธาตุได้ไวขึ้นนั่นเองนะฮะ และเมื่อเก็บครบนะฮะก็สามารถกดได้เลยโดยที่ไม่ต้องชาร์จนั่นเอง ทีนี้เรามาดู rotation ของทั้งสองทีมกันบ้างดีกว่านะฮะ ในทีม Heizou DPS เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะทำการใช้ตัว buff ทั้ง สาม ตัวที่เราเอามาด้วย จากนั้นก็ใช้ Heizou มาทำการทำ damage ในสนามนั่นเองนะฮะ และสำหรับทีมกระจาย ทีมกระจายนั้นก็ง่ายไม่แตกต่างกันนะฮะ หลักๆแล้วเนี่ยเราจะกด skill ธาตุของทุกตัวในทีม จากนั้นก็สลับ Heizou มาเป็นตัว driver หรือตัวยืนตีบนสนามนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ Heizou Heizou นั้นเอาจริงๆแล้วก็เป็นตัวละครที่เล่นสนุกเอามากๆเลยนะฮะ เอาจริงแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเปรียบเทียบ Heizou กับซูโคสนะฮะ แต่ทั้ง Heizou ทั้งซูโคสเนี่ยมีจุดเด่นไม่เหมือนกันนะฮะ ทั้งสองตัวเนี่ยก็มีข้อดีและข้อเสียต่างกันไปนะฮะ แต่ที่แน่ๆเลย Heizou เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นเพลินเล่นสนุกเอามากๆเลยนะฮะ ถ้าใครอวยเนี่ยก็สามารถเอามาเล่นกันได้เลยนะฮะ ตัวหน้าจะเป็นตัวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะฮะ หรือถ้าใครรอไม่ไหวนะฮะสามารถเข้ามาดูเรา live stream ได้ใน YouTube ทางช่องทางช่องนี้ได้เลยนะฮะ สามารถเข้ามาคุยเข้ามาถามคำถามกันได้นะฮะ เราจะเปิดศูนย์พักพิง ไอ ดี นะฮะ ใครมีปัญหา ไอ ดี หรือว่าอยากให้เราแก้ไขหรือปั้นตัวละครให้เนี่ยก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ในไลฟ์ได้เลยนะฮะ แต่ก็เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากเพิ่มเติมอะไรให้เรารู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยนะฮะ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ แต่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะฮะ เจอกันที่คลิปหน้า แล้วเจอกัน
さっきの雨で手がかりが洗い流されないといいんだけど。